สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมเมื่อวานนี้ ไม่ได้อัดคลิป ฝนตกทั้งวันเลยนะ วันนี้ก็ตกแต่กลางคืนนะตกทั้งคืนเลยนะเช้าสายๆหาย มาแดดก็มาเยี่ยมเราแล้วนะฮะ อ่ะ วันนี้มีแนวทางตัวเลขมาฝากก็คือ สูตรเลขที่มีชื่อว่า มาครบบนนะ6ตัวนะมาครบ ตัวไหนมันดับแล้วตัดออก6ตัวมาครบ มีวิธีคิดมีวิธีทำนะ ตามปลายปากกาเท่านั้นนะถึงจะรู้ว่าทำยังไงนะเอาหลักหน่วยเขียน ไปเลยนะ ยึกยักยึกยักเลข3ตัวแล้วมีวิธีจับให้นะอ้าวชมนะครับผม ก็ไปชม ทุ่งนาป่าข้าวแล้วก่อนนะ หลังฝนตกใหม่ๆแล้วเป็นยังไงสวยงามไหมนะ ผมก็ว่ามันสวยดีอยู่นะนานเขียวนะอารามเลย นะครับผม มันสูงกว่าเดิมนะเขียวจัดเขียวเข้มขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ก็แสดงว่าฤทธิ์ของปุ๋ยทำงานแล้วนะ นี่ถ้าแสงแดดได้องศาก็จะสวยนะ สวยนะครับ อยู่ข้างหน้านี่ยิ่งสวย อ่ะก่อนหลังจากชม สวยๆไปแล้วก็มาชมคำเตือนกันก่อนนะฮะ ถึงชมคลิปกันนะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ ยังถามไทยกันอยู่นะใครโชคดีบ้าง320812เลขติดงวดนี้567นะฮะมา1ตัวนะ5 6 7 8 8 0 1 8 9 0 1 8 0 1จะต้องมานะ เรามาดูว่า5 6 7จะเอาเม็ดเดียวจะเอาตัวเดียวเนี่ยจะเอาอะไรนะ หาเลขมีที่มานะงวดที่แล้วงวดที่แล้วงวดที่แล้วเดี๋ยวให้ไปก่อนนะ เดี๋ยวให้ในนี้นะ ลืมเขียนให้ดู เลขมีที่มา2กับ5นะงวดที่แล้ว2กับ5นะเลขวิ่งนะครับผม งวดนี้4 กับ 8นะ งวดนี้มา2 กับ 5นี่มา16 16 กยนะ6 6นี่เข้าที่2นะ1ต่อคอ6 6เลขมาแล้วนะ4 กับ 5 4 กับ 8นะ จำผิด4 กับ 8นะครับผม มาแล้วนะ4 กับ 8จะมาเหมือน2 กับ 5ไหมมาตัวนะ งวดนี้นะ1 ตุลานะที่จะถึงนี้นะ เราไปรัวๆเลยนะ เลขแทนกันนะจำให้ขึ้นใจนะ ตำราจากฝ่ามือเลขแทนกันนะ เลขวิ่งเลขติดงวดที่แล้ว1 2 3 4วิ่ง2 3ตัวเดียวเอา3นี่ ผิดตรงนี้ผิดตรงนี้ผิดตรงนี้นะ มาจับ3นะมัน1 2 3ถ้าเอา1ก็ยังพอว่านะ1 กับ 2นี่ นะเอา2 กับ 3นี่ก็พอว่านะ ทิ้งมาเอา3ไปแอดเลียดเลยนะ เลขวิ่งเลขวิ่ง สายแข็งนะ งวดที่แล้วมา2 กับ 5นะ ก็ชนกันที่เลขวิ่ง2เหมือนกันนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม5ไม่ชนเลยนะเรามาดูงวดนี้งวดนี้ เลขแบ่งปันจากเซียนงวดที่แล้วเลขแบ่งปันจากเซียนนะ นี่นะ1278 1278มันเข้าทั้ง3ตัวนะ เซียนก็ไม่จับกันนะ ไปจับเอา37 27นู่นนะนี่เห็นไหมเห็นไหม2 1 8นะเข้า3 เมตรเลยนะเซียนเตี้ยปราจีนบุรีนะ จับตัวที่เขียดก็32นะ มันดัง1771ไม่มานะ เลขจากเซียนนะครับผม จับคู่จากเลขวิ่งนะ5 6 7เลขวิ่งงวดนี้นะ วิ่งที่5นะ เดี๋ยวผมจะเอาเลขวิ่งสายแข็งใส่ให้ไปด้วยนะ เลขวิ่งสายแข็ง งวดนี้มานะมาตัวไหนมาตัวไหน มา4 กับ 8ครับผม ไม่ติดเลขวิ่งของเราเลยจับใส่กันได้นะ5 6นะ5 6 7เอา5 6เอาที่5นะ ดูเลขวิ่งเราถ้าเลขวิ่งเรา5จะเข้ากับสายแข็งได้ไหม ของแม่เล็กงวดที่แล้ว1 กับ 2นะเข้าทั้ง2ตัว ผ่านนะครับผม นี่เลขวิ่งสายแข็งนะ เลขวิ่งสายแข็งก็ให้วิ่งเข้านะงวดที่แล้ววิ่ง2 กับ 5เข้าที่1 2นะนี่เห็นไหม2งวดนี้4 กับ 8นะตัวไหนจะมานะ4 กับ 8เลขวิ่งสายแข็ง <coughs> สุดท้ายแล้วก็มาเลขครบบนนะ ผมจะทวนให้2สูตรนะครับผม วิธีเขียน8นะไล่ลงมาเลย8แล้วก็9 0 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5ผมจะเอาสองสายนะ สายสีเขียวนะ จับมาหมดเลยที่ระบายสีเขียวนะ จับมาหมดเลยนะที่ระบายสีเขียวนี่2แล้วก็มา7มา8มา3มา4แล้วก็มา9เขียนลงมาเลยนะ เดี๋ยวมันมี2สายนะ สายสีเขียวนะ8 3 4สาย1นะ8 3 4 9 0 5เราลองดับดูนะ890สายนี้ดับ890นะ เหลือ3 4 5เหลือ2อันนะเหลือ3อัน เรามาดู งวดนี้นะ8 9 1 2 8 1 2นะ สาย1นะสายแรก สายที่1 2 7 8 3 4 9เรามาดับลองดูนะ ตัวดับมานะ2 3 4ตัวไม่มานะตัดปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวเหลืออยู่กี่เม็ด7 8 9เหลือ7 8 9นะเรามาดูสายที่2สายที่2จะใช้สีส้มนะครับผม สีส้มจับนะ เอา0นะ0 1 6 7 2 3ฝั่งนี้ก็4 5 8 4 5 0 1 6 7ได้มาแล้วเราก็จะจับลองดูนะ สายที่สองเอาสีแดงนะ สายสองจับสีแดงนะนี่สีส้มนี่นะใส่ 0 1 6 7 2 3เราตัดลองดูสิ890ตัดได้0ตัวเดียวนะ ฉะนั้นเราคัดเลือกเอาสายนี้นะ1 6 7 1 6 7 2 3สายนี้เราไม่เอานะมันมีแค่3ตัว มี3 4 5สายนี้มี6ตัวเอานะ สีแดงเขียนนะ1 6 7 2 3 1 6 7 2 3เลข5ตัวหรือเปล่าครับผม0 1 6 7 2 3ได้5ตัวนะ3 4 5 6 7 8ถ้ามาอีกตัวหนึ่งนะเอาอีกตัวหนึ่งมันจะมา8นะเดี๋ยวเราจะต่อให้ดู3 4 5 6 7 8นะสีส้มเอา8นะ สีน้ำเงินเอา6ได้ตัวไหนครับผม ผมจะเขียน8เอาไว้ตรงนี้นะ0 1 6 7 2 3 8นะ8มาตรงนี้0กับ8ดับถึงมันดับมันเข้าหลักร้อยได้นะ ทางนี้ก็เข้าหลัก6เลขก็เข้าที่1 2นะ8 1 2มาครบก็มาจริงๆนะ เห็นไหมเห็นไหมวันนี้ สาย2เรามาดูสาย2สีส้มนะ4 5 0 1 6 7นี่นะ4 5 0ถ้าต่ออีกตัวหนึ่งนะ7 8 9 0 1 2เลข2ก็จะมาที่ สีส้มนะเลข0ไปสี เขียวนะครับผม ต่อ2อีกตัวหนึ่ง ทางนี้ต่อ0 7 8 9 0นะ เอาตัวที่จะมาสายที่2นะเอากลุ่มนี้นะจะมาแน่นะ เลขดับ10หน่วยก็คือ2 3 4นะ2 3 4ไปอยู่ร้อยได้นะแต่ไม่อยู่10หน่วย ถ้าสมมติเลขวิ่งที่5นะ เราก็จับนะ50 51 56 57 52 05 15 65 75 25มีประมาณแค่นี้นะกว้างๆไว้นะครับผม เลขมาครบนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะ7ตัวแต่ถ้าเราตัด4กับ2ออกก็จะเหลือที่5 0 1 6 7 5ตัวนะ4กับ2ก็เป็นหลักร้อยนะ มาหลักร้อยได้นะแต่ว่า10หน่วยเนี่ยสอนอจะมาแค่นี้นะฮะFC นำไปจับกันเองนะไปลองดูนะ รอผลนะครับผม หนึ่งต่อคอนะรอผล หำลาพาจากเท่านี้ครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว